สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะกับ YahicaFX3 Super นะ ตัวนี้เป็น speed 2,000 นะครับ รหัสตัวกล้องเป็น 823 นะ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า ไม่ได้ใช้นานให้ช่วยเช็คว่ามีอะไรเสีย ติดที่หลุดหน้ากล้อง หน้า ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะ เดี๋ยวเช็คให้หน้ากล่องหรือหน้ากล้องไม่รู้ แต่เท่าที่ดูในกล่องไม่มีอะไร น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ตัวเลนส์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะเช็คให้อีกที แต่เบื้องต้นเนี่ย ตัวเลนส์เนี่ยจากที่ดูเนี่ยก็ไม่มีรานะครับ สภาพค่อนข้างดีเลยแหละ ส่องไฟดู สภาพค่อนข้างดีนะตัวเลนส์ อาจจะมีฝุ่นๆนิดหน่อย คือถ้าส่องไฟย้อนแสงเนี่ยมันจะเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่โดยรวมแล้ว เลนส์อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ผมอาจจะไม่ได้ล้างให้นะ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้ล้างให้เนี่ย เดี๋ยวแจ้งผมทาง inbox อีกทีแล้วกัน ส่วนตัวกล้องเนี่ย ให้ดูสภาพโดยรวม สภาพโดยรวมภายนอกจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดไปให้นะครับ แล้วก็ตัวก้านขึ้นชัตเตอร์เนี่ย มันโยกนะ เดี๋ยวจะทำการจัดการให้นะครับ แต่ตัวกล้องสามารถทำงานได้ตามปกติอยู่นะครับ ชัตเตอร์ B เปิด speed 1 เปิด speed 2,000 ก็เปิดนะครับ วัดจากเครื่องวัด speed แล้วก็ทำงานอยู่ อาจจะไม่ 2,000 เป๊ะนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้เลย แต่คือทำงาน เอาไปถ่ายได้ภาพแน่นอน ก็เดี๋ยวจะทำการ CLA ไปให้นะครับ ทำความสะอาดไปทั้งระบบนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งก็คือ focus screen ไม่ใช่ focus screen ตัวปริซึมเนี่ยเสื่อมนะครับ เป็นเส้นๆ ตัวกล้องมันไม่โฟกัสนะ เห็นไหม เนี่ยคือมันเป็นเส้นๆดำๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะ มันแค่กวนตาในบางเวลา แต่ถ้าเกิดใส่เลนส์มอง ใส่เลนส์แล้วใช้ถ่ายเนี่ย ก็แทบจะมองไม่เห็นเลย หมายถึงแทบจะมองไม่เห็นเส้นดำๆนั้นนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวไปชม ภายในหรือไม่ก็ชมตอนเสร็จเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายใน ของเจ้า Yahica FX3 Super นะ ตัวนี้เป็นรหัส 823 นะ นี่ล้างทำความสะอาดไปให้แล้ว ก็ เอามาให้ดูกัน แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือ อันนี้ผมถามลูกค้าไปเลยนะครับ ถ้าลูกค้าดูวิดีโอแล้วก็สามารถตอบแชทผมมาได้เลยนะ ว่าตัวนี้เป็นส่วนของปริซึมนะครับ ปริซึมค่อนข้างจะใส ใสแล้วก็ฝุ่นก็น้อยมาก ฝุ่นด้านในเนี่ย น้อยมากแทบจะไม่มี แล้วทีเนี้ย เจ้าตัวปริซึมกับ focus screen เนี่ยถูกซีลติดกันมาเห็นไหม ถูกซีลติดกันมาซึ่งผมว่ามันอยู่ในสภาพดีอยู่แหละ คือ ก็เลยจะถามว่าลูกค้าจะให้ผมถอดล้างไหม ถ้าจะให้ถอดล้างเนี่ยผมจะจัดการให้ แต่ถ้าไม่ให้ถอดล้างเนี่ยผมก็จะเอาไว้อย่างนี้ เพราะว่าสภาพมันยังดีอยู่นะครับ ฝุ่นเฟินอะไรไม่มี เพราะว่าถ้าเกิดผมถอดออกมาเนี่ย ผมจะไม่ได้ซีลพวกกันฝุ่นพวกนี้ให้นะครับ เขาใช้กาวเฉพาะนะครับ ผมไม่อยากใช้กาวของตัวเองเนี่ยอัดเข้าไป เพราะว่า มันอาจจะทำให้ไหลเข้าอยู่ข้างในได้ ก็จะมี คือสภาพ มันใสอยู่ แต่คือมันมีปริซึมเสื่อมอยู่ตรงกลาง เท่านั้นเอง มันจะเป็นขีดๆอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ ซึ่งสาเหตุการเสื่อมมาจากตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ นะ อันนี้ผมจัดการอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถ้า จะให้ถอดล้างพวกด้านในเนี่ย ก็คือมันต้องแกะซีลพวกนี้ออก แล้วก็ถอดล้าง ลูกค้าอยากให้ถอดหรือไม่ให้ถอดก็ได้ อันนี้เดี๋ยวแจ้งผมมาแล้วกัน โฟกัสสกรีนอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะใสอยู่ อ่ะ มาทีนี้ ประเด็นหลักที่จะแจ้งลูกค้าหมดละ ทีนี้ผมมาให้ดูภายในของตัวกล้องของลูกค้าที่ผมล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวกล้องที่ถูกทำความสะอาดไปแล้วนะ ก็พวกฝุ่นพวกอะไรจะหายไป แทบจะเกลี้ยงเลยนะ อันนี้ซีล เขาเรียกอะไร ซีลตัวกันแสงให้แล้วนะ ตัวบุกันแสงนะ ซีลไปให้แล้ว เป็นไหมพรมนะครับ ต่อมา พวกอะไหล่กระจุกกระจิกเนี่ย ตัวหนังกาวเก่าเอาออกให้แล้วนะครับ พร้อมติดตั้ง นะ อันนี้คือด้านที่มีกาวติดอยู่ ลอกออกให้หมดแล้ว ทำความสะอาดแล้ว พวกช่องมอง ส่วนเล็กๆน้อยๆ ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ลูกค้าบางท่านบอกว่าส่งไป CLA แล้วฝุ่นก็ยังเต็มอยู่เลย ก็อันนี้ลูกค้าต้อง เลือกแล้วแต่ว่าจะส่ง เลือกคนที่ไว้ใจแหละ ผม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะว่าCLA ของแต่ละท่านนี้ก็ไม่เหมือนกัน เป็นคำที่สับสนนะ ตัวเครื่องก็ถอดล้างทำความสะอาดนะครับ ตัวเครื่องอยู่ในสภาพดีเลยแหละ คือถ้าอยากเห็นภาพตัวเครื่องที่โดนชำแหละแล้วเนี่ย คือลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้ผมประกอบเสร็จละ บางทีก็ไม่ได้ถ่าย แต่คือไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าผมรับประกัน เรื่องกลไกชัตเตอร์ให้อยู่แล้วนะครับ ต่อให้แบบลูกค้าเอาไปใช้เนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งติดขัดอะไรเนี่ย ส่งกลับมาได้เลย ผมจัดการให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะ นี่อะไรกระจุกกระจิก ล้างทำความสะอาด พร้อมประกอบคืนละ โอเค ยังไงเดี๋ยวไปชมตอนเสร็จแล้วนะครับ